นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับผม มากวดตั้งแต่เด็กแต่เดิน
บ่เป็นหยังปู่
กวด
ลุกแต่ตี 4พุ่นปู่ทำวัดก็ได้
ครับผม
บ่มันควรดอกคือว่ามาเอาโชคเอาชัยมื้อนี้มื้อ
เบิดเท่านั้น
โชคมื้อหมานเด้อ
โอ้ย
ให้เขาให้แม่นให้แตกทั้งบนทั้งล่างหมดละ ให้มีโชคมีชัยทุกผู้ทุกคนหมดประเทศเลยปู่คันแม่นนั่นก็ได้
ครับผม ครับผม
เอานี่ตัวเลขเบิ่งเลยเด้อ
ครับผม
นี่ล่ะคันแม่นมีเพิ่มมื้อนี่ล่ะเพราะว่าเป็นผู้จะมั่นใจว่าเป็นเลขฝาบาทนี่ล่ะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นเขียนให้คักแล้วนะ
ครับผม
เพิ่นเขียนให้คักแล้วแต่ตัวที่มาเน้นที่คือมื้อสุดท้ายนี่คือเป็น 011
ครับ
011 นี่เป็นก็เป็น 077 ก็ได้มีปากกาบ่มาเขียนลงนำ
011 เป็น 077
แม่นตัวหนึ่งกับเจ็ดมันแทนกันนะแต่ว่าตัวที่มั่นใจอีกก็คือตัวนี้ล่ะตัวเก่าเฮานี่ล่ะเด้อ
ครับผม
ตัวเก่านี่ล่ะมีสามคู่เด้อเลขว่านี่มีสามคู่วังหนึ่งหันมันมีสองคู่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันไม่เท่ากันนะ
งวดหนึ่งหันมันมีสองคู่แล้วก็เลยออกคู่594เนาะ
ครับ
บัดนี้ยังคู่อยู่
แน่น
6 7 8เนาะ
ครับ
ยังคู่อยู่
เอาอัน
6 7 8
คือว่องสู่อันแต่ละผู้มั่นใจตัวใดอยู่แต่ไอ้ไว้พุ่นเลขสามตัวเฮาน่ะ
มันมีอยู่สามคู่เนี่ยตัวอันนี้เป็นเลขเพ่ง อันนี้เป็นเลขฝัน
ครับ
อันนี้คือได้สุดท้าย
ครับผม
นี่มีสามคู่นี่ล่ะ
กำหนดว่าตัวใดเป็นบนเป็นล่างบ่บัดนี้ปู่
ล่างผู้ว่าอย่างเน้นเป็นตัว55 55กับ15ไปสิล่ะกับ30มีสามคู่คือเขา
ตัว 55 15 30
เออเน้นล่าง
เมื่อคืนบ่นิมิตอีหยังบ่ล่ะปู่
เมื่อคืนเดี๋ยวจังโทรมาใหม่เด้อผู้ลง YouTube อยู่เด้อเมื่อคืนนี่นิมิตจำบ่ได้
นิมิตจำบ่ได้
นิมิตเป็นจำบ่ได้การจะแสดงว่าเลขอยู่แล้วนะ
โอ้
เลขเพิ่นให้แล้วก็ที่คือบ่นั่นคือเพิ่นมาเน้นให้สุดท้ายนี่เลยเป็นตัว
ครับผม
เป็นตัวเลย คือเลขอยู่แล้วนะคันเลขอยู่แล้ว
เพิ่นมาเน้นตัวใด
กล้วยเคนนะ
เพิ่นตัวใดเน้นล่าสุดปู่
011
011
เออ มันเป็นเลขฝาบาทเด้ตัวนี้
โอ้ 011 นี่เป็นเลข
เพิ่นเขียนให้ตั้งแต่มื้อนั้นแล้วว่าเดี๋ยวไปเพิ่นมาย้ำซื่อๆว่า คือเอามาหลายแต่ใส่มันปู่ลง YouTube อยู่เด้อจังโทรมาอีกจังหน่อย10 นาทีเด้อ
ปู่สิได้บิณฑบาตบ่มื้อนี้ยามไปบิณฑบาตพกโทรศัพท์ไปนำอยู่บ่ล่ะปู่
พกเลยพกอยู่
โอ้ให้มาเทิงบิณฑบาตเทิงรับโทรศัพท์เทิงบ่
บ่ ที่คันว่านั่นก็ตอนไปก็ต้องสิปิดเพราะว่าตัวมือก็พกไปยื่นนะ
โอ้
แต่ว่ามือนี้ต้องปิดเคียงอ่ะ
ครับ
บ่ได้แล้วละบิณฑบาตละบ่ได้เพราะว่าแม้จะเดินบิณฑบาตก็ต้องเดินสมาธิเด้
ครับผม
ใส่พุทโธพุทโธจนว่าฮอดกุฏิเด้
โอ้โอ้
บ่แม่นแต่ว่าสิไปอันเดินเว้าหน้าเลี้ยวหลังโซเซกันเด้ แต่ว่าซุมอื่นเฮ็ดอยู่แต่ว่าปู่บ่เฮ็ดอ่ะ
ครับผม
จะเป็นจังซั่นนะแต่ว่าอันนี้เว้าพื้นว่าปู่เนาะบ่ได้เปรียบเทียบว่าผู้ใดดอกว่าก็บ่ได้บ่โทษผู้ใดดอกแล้วแต่ผู้ใดสิปฏิบัติเอานะ
ครับผม ครับผมผู้ใด ครับผม
เนี่ยการปู่ไปนี่ต้องนั่นน่ะแม้แต่ออกจากหน้ากุฏไปนี่คือพุทโธเลย
ครับผม
เดินบิณฑบาตนี่คือเฮาปวดเด้
ครับผม
เป็นจังซั่น
อันนี้ก็ เป็นตัวเลขงวดวันที่16สิงหาคม2565มื้อคืนนี่ปู่บ่ฝันแต่ว่า
มื้อคืนนี่บ่ฝันคือเพิ่นให้แล้วเพิ่นให้ตั้งแต่คืนวันที่14
ครับ ครับผม
มาย้ำให้แล้วนี่
คืนวันที่14บ่ปู่เลข011นี่
แม่นบ่จะ
แต่ว่าเป็นเลขเก้าฝาบาท
เป็นเลขผู้ว่าเป็นเลขฝาบาทเพราะว่ามันเลขฝาบาทเด้ตัวนี้
บ่แม่นหมายถึงเลขฝาบาทที่เฮาเบิ่งกันมื้อนั้นเนาะ
แม่นนี่เลขตัวอยู่ในโทรศัพท์นี่ล่ะ
ที่ผมบอกว่าเลขมันเป็น77แต่ว่าลบ1นะแม่นว่า
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เออ
บุญพระโชคตีแม่นอยู่อันเดยตีแม่นอยู่
เออ เออ ครับ
เพิ่นก็อาจสิสามารถว่าบ่มาบอกให้เฮาได้แต่ว่าเพิ่นเขียนให้ได้
แต่ว่าก็77ก็อย่าลืม11นะปู่ ครับผม
นี่ล่ะ
เอา แต่ในส่วนเลขล่างก็สิเป็น5515กับ03
อืม
คันสมมุติว่าสิถนัดไปทั้งล่างวันต่อไปแต่ว่ากับความหมายก็เพื่อความบ่ประมาทก็แนมไปทั้งบนทั้งล่างหั่นน่ะเนาะปู่เนาะ
อืม แม่นแม่นแต่
ผู้ใด
ตัวนี้ โทรไปถามลุงอยู่บ้านเพิ่น โทรคุยกันนะเคยกันกับลุงเพิ่นว่าโอ้ยคือฝันนั่นคือได้คือกันกับหลวงพ่อแท้ว่าซั่น
ครับผม ครับผม ครับ
เพิ่นมักตัวเลข3443นี่ ผู้
3443
บัดผู้ลุงได้เด้เพิ่นมาได้คือกันเอ้าหลวงพ่อคือได้ตัวนี้ผมก็ได้ตัวนี้ว่าซั่นเอ้าว่าได้คือกันเนี่ยผู้ลุงก็เคยฝันแม่นเด้
โอ้ ครับผม
เพิ่นเคยมาบอกเพิ่นเคยมาอันเอามาลงน้ำนะเพิ่นอย่างนั้นนะ
โอ้
ก็เขาเด้ของเพิ่นก็ได้
ครับผมเพิ่นฝันได้เป็นโตได้บ่ปู่
เพิ่น ฮะ
เพิ่นฝันได้เป็นโตเลยติครับ
แม่นเพิ่นฝันได้เป็นตัวเฮือน
โอ้ยเนาะ เพิ่นได้34กับ43เลยติ
อืม ใจละอันปากกาบ่อันนี้เพิ่นว่าคือได้คือหลวงพ่อว่าซั่นมีปากกาบ่นี่เขียนให้ตัวนึง
ครับผม
อันนี้เป็นเลขผู้ลุงเพิ่นนั่นนะเพิ่นว่าเพิ่นฝันแต่ต้องหวดเพิ่นฝันได้สอนกุ้งว่าซั่นเพิ่นเลยตีว่า09หรือ90นี่ล่ะ
โอ้ ครับผม โอ้ 0990
เอาลงเป็นเลขฝากนำก็ได้ เลขผู้ลุงเคยฝากเพิ่นก็ฝันคิวอยู่
อืม บ่มีเมจิกบ่คันจั่งซี้ FC ก็เขียนบ่เห็นแหล้ว
โอ้ เดี๋ยวปู่เอามากันอยู่ในห้องปู่มีอยู่
โอ้โอ้ยเนาะรบกวนปู่แล้วปู่ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เตียงนี่
อันนี้มันบ่แจ้งไหม
ลุกไวอยู่ดอก
เออเอาบ่แจ้งเขาเจ้าก็สิเห็นอยู่ที่ตัวเลขก็ได้เห็นอยู่ส่ำนี้ก็ได้
มันมีได้ เออ ทำไมมืดจังพี่
มันสิได้ดูหม้อหาพุ่นบ่จักกล้องก็ได้เล่นกล้องก็ได้
เอาเขียนเอาจักหน่อย
ครับผมเขียนใส่หม้องอันล่างนะปู่นะ
เพิ่นนั่น หมองมันว่างตัวเดียว
ตัวใดล่ะปู่
เพิ่นว่าไปสอนกุ้งก็สิบ่มัน90หรือ09นี่ล่ะเขียนตัวเดียวเขียนลงทางใต้บ่ก็ได้เขียนทางใต้มุม
เอา 09หรือ 90 ปู่เอานี่ซะ
เอาหันก็ได้กัน
มันค่อยนั่นเอา09หรือ90
ปู่ก็บ่แน่ใจเอาโลดเอาตัวเดียวให้เพิ่นกลับเอา
ตัวเดียวละ
เนาะ
แม่น
ให้เพิ่นกลับเอา
เอา 09 ซะมงคล
โอ้อันนี้ก็สลัดเอาเนี่ย
อ๋อ มีเพิ่มเข้ามา09อันนี้เป็นลายมือบุญพารวยเด้อครับพี่น้องครับ ไล่มือบุญพารวยนี่ล่ะ09แต่ว่าปู่เพิ่นบอกว่าให้เขียนไว้09ก็ได้ ชอบกระจัดขัดกระพานครับมีเลขใหม่เพิ่มขึ้นมา1ตัว คือ09ในส่วนของตัวเลข ปู่วัดป่าอุดรก็ได้
จะหน่อยโทรมาหาปู่ใหม่เด้อปู่มีธุระอยู่
ปู่รับโทรศัพท์จักบาทครับ ว่างแล้วเนาะปู่ เพิ่นว่างแล้วเนาะ
เจ๊ก่อน
เพิ่นว่างแล้วเนาะมีตัวมั่นใจพิเศษบ่ปู่วง3ตัวนี่คือมักตัวใดเป็นพิเศษบ่บัดนี้ปู่
แต่ว่าปู่หันว่าคันมันมาเด่นสุดท้ายก็สิแม่นตัวนี้เลย
ปู่มั่นใจก็คือมั่นใจ011
แม่นตัว011คันว่านั้นเฮาก็ตัดเหรียญนำเอา
ครับผม
หาเที่ยบ่มา3ตัวเนาะ
ครับผม
เฮาก็ตัดเหรียญ1177ไปจังซี่นะเพราะว่าปู่
ครับผมโอ้ 1177เดี๋ยวเขียนหน่อยๆน้อยๆไว้ทั้งล่างก่อนปู่อันยืมปากกามีจิกเนี่ย เพราะว่าอยู่ฝาบาทปู่เขาว่าเบิ่งรุ่นสิเบิ่งบ่ทันน่ะนะ
อันนั้น ปู่ ลง YouTube อยู่เด้อเดี๋ยวจังโทรมาใหม่เด้อปู่มีแขกอยู่
อันนี้ก็เป็น077นะปู่ เขียนไว้นำนะปู่นะ
เขียนไว้นำ
พระเจ้าปฏิว่าโอ้ย
คันสิว่าบ่เห็นตัวเลข
บัตรเลขออกมา77ถึงมาแต่สายปฏิว่า
เออ แม่น
เขียนไว้
77ก็มาจาก11นี่แหละเนาะ
ครับ77มาจาก11กันไว้077กับ011ปู่มักตัวนี้เพราะว่า
นี่คือล่าสุด
ครับผมเป็นเลขฝาบาท
ได้ล่าสุดเลยอันนี้ เพิ่นก็สิบ่อยากให้ย้ำคักนี่ล่ะเพราะว่าปู่จะเห็นเป็นตัวเลยเด้
ครับผม
ปู่จะเห็นเป็นตัวเลย
ผู้ใดเบิ่งคลิปจบเด้อเพราะว่าปู่เขียนตืมขึ้นมานิดหน่อยก็มีเพิ่มขึ้นมาก็มี09แล้วก็077 011นี่ล่ะเป็นเลขตัวเลขปู่มั่นใจวันต่อไป
ใช่ก็หลายหลาย จังโทรมาใหม่เด้อปู่ลง YouTube อยู่เขาเบิ่งทาง YouTube นำ <laughs> ปู่ก็ว่าง
ครับ ชอบกระจัดขัดกระพานครับปู่เพิ่นสิออกไปบิณฑบาตแล้วเพิ่นสิขออนุญาตเพิ่นก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ10นาที ฉะนั้นพ่อพี่น้องเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้บัดนี้สิสรุปตัวเลขสู่ฟังที่นี่ สรุปแล้วนะปู่เนาะ8นาทีแล้ว
เดี๋ยวปู่อันนั้นลง YouTube อยู่เด้อจังค่อยโทรมา ปู่มีแขกอยู่
ครับ วันนี้สิสรุปตัวเลขปู่ งวดวันที่16สิงหาคม2565เพิ่นสิออกไปบิณฑบาตแล้วก็สิสรุปเอาสั้นๆโลดครับพ่อพี่น้องครับเลขปู่วัดป่าอุดร
หลายแท้เนาะบัด
ว่าเพื่อนตัวเลข3ตัวมีอยู่
ปู่มีธุระอยู่ปู่ลง YouTube อยู่เด้อจังค่อยโทรมาใหม่
3 ชุดด้วยกันครับพ่อพี่น้องครับ3ชุดด้วยกันก็คือ011นี่เป็นเลขฝาบาท543กับ537นี่เป็นเลขหยังปู่ 537กับ543เป็นเลขหยัง
537เนี่ย
ครับผม
537นี่เป็นเลขเพ่ง
เป็น537เป็นเลขเพ่ง
537นี่เป็นเลขเพ่งเพ่งแต่ต่อหัวเลย
ครับ
แล้วผู้ก็มั่นใจคือกันตัวนี้ก็เลย
ครับผม
เลขตัวนี้แล้วก็มาต่อมาก็ไปเป็นเลขฝัน อันฝันนี่บ่เป็นตัวดอกแต่ว่าแหงแปลเอานี่ล่ะ
มัน543มันซ้ำเลขตัวเดียวกันบุตัวมีแต่เจ็ด
กันเลขตัวเดียวกันผิดตั้งแต่5กับ5 3กับ3กับ4ก็เป็น7นี่เท่านั้นหนึ่งไหม
ครับผม
4กับ7ผู้ทั้งหนึ่งก็ว่า4กับ7ตัวเดียวกันตัวปู้ปะว่า
ครับผม
เขาเจ้าเบิ่งอยู่คอมเมนต์ก็เลย
ครับผม
มันเลขตัวเดียวกันว่าซั่นเขาเจ้าว่านั่นนะ
ครับ531
ก็คือว่ามั่นใจกับ531นี่แหละมั่นใจนี่แหละคือกันนี่ก็เลยแล้วมาสุดท้ายนี่คือนี่ล่ะเพิ่นมาให้นี่ล่ะ
ครับ
011นี่ล่ะก็อาจจะเป็น077ได้นะ
เพราะว่า7กับ1ตัวเดียว
7 กับ1ใส่ตัวเดียวกันก็ที่ฮู้ทั่วโลกอยู่ดอกตัวนี้
ครับผม
เพราะว่าออกคลิปใดก็บอกทั่วคลิปนะ
เป็นกฎแล้วล่ะอัน11กับ77นี่
แม่น
แต่ว่าในส่วนผู้ที่ชอบเลขทั้งล่างเลขสองตัวล่างหมุนข้างเดียวนั่นก็คือ551 503เป็นตัวเน้นส่วนตัวอื่นที่บ่วงกลมนั่นก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่ง
แม่นก็มีสิทธิ์มาได้คือกัน
ครับผมมีสิทธิ์มาได้คือกัน
ขึ้นอยู่กับดวงเพราะว่าขันผู้สีเน้นว่าคักๆแล้วก็เกิดห้าเทียจังหนึ่งคนเฮามันบ่รวยพร้อมกัน
ครับผม
ก็คือบางเนือนปู่ก็ให้คักอยู่ก็
ครับ
594
ครับผม
มันก็ตรงๆแล้วก็มาจับบอก4994ก็เข้าหมดทั้งบนทั้งล่างอันเข้าหมดทั้งสองตัวสามตัวนะ
ครับ ครับผม
แล้วงวดนี้ก็จะมีหลายตัวแล้วก็แล้วแต่ดวงเฮานำเฮาก็คิดว่าดวงเฮาอาจสิบ่ถึงเพิ่นหรืออาจสิบ่มีสูงสุดจังซี่นะก็ห้อยก็แขนเพิ่นไปได้เท่าใดก็เอา
ครับ ครับผม ครับผม
เออจังซั่นล่ะเพราะว่าก็งวดหน้าก็สิมีอีกอยู่เพราะว่าคันงวดนี้บ่ได้ก็งวดหน้าก็ต้องต่อ
ครับ ครับ
ปู่ก็สิต้องให้แบบว่าคือปู่สิมีแนวเฮ็ดแนวสร้างอะนะ
ครับผม
ปู่สิเทความกีดอ้อมโบสถ์มันสิหมดหลายอยู่
ครับผม
ปู่เบิ่งแล้วเพราะว่าขอสองตัวเพิ่นคือบ่แล้วตามเบิ่งขอมาก็เลยมันมาเข้าสามตัวก็เลยติดเลขมงคล
ครับ ครับผม
ก็คนก็ว่าบ่ได้เนาะก็เชื่อซื้อบ่ได้อันนี้หยังก็เว้าไปละ
ครับ ครับ
ก็อันนี้ก็ปู่ก็เลยขอเพิ่นอีก
ครับ
แล้วขอเพิ่มนี่อีกก็ขอเพิ่มนี่อีกก็อาจจะว่าเป็นหลายตัวบางเทียบุญเฮาบ่ทันหลาย
ครับ
ได้เฮ็ดได้สร้างร่วมเท่าใดก็บ่ได้ว่าคนละเล็กคนละน้อยร่วมกัน
ครับ ครับผม
ว่าจะได้เนาะ
ครับ
ก็อยู่ในนี่ล่ะพิจารณาเบิ่งการลงทุนมันก็เงินค้ำเฮามันก็แฮงหายากเนาะ
ครับผม
เฮาก็พิจารณาเบิ่งคันบุญมีก็แฮงสิได้ดอก
ครับผม
นี่ล่ะปู่ก็เน้นให้จังซี่ล่ะ
ครับผม
บางเทียมันก็มีเข้ามีหลุดเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
เพราะว่าอันผู้หมุนอยู่บางกอกเนาะ
ครับผม
ผู้บอกอยู่ภาคอีสาน
ครับผม
เฮาก็พิจารณาเบิ่ง
ครับ
บางเทียก็คือแม่นบางเทียก็มีหลุด
ครับ
ก็จะเฝ้าว่ากันเนาะ
ครับผม
เพราะว่าปู่ก็ตามให้มานี่ก็บ่เคยพลาดดอก
ครับผม
คันว่าเน้นก็คือเน้นออกก็คือออกอยู่
ครับผม
บัดนี้ก็พิจารณาเบิ่งมันหลายตัวแบบที่ว่าอาจบุญเฮาสิบ่ทันฮอดจังซี่นะ
ครับผม
อาจสิได้น้อยได้นั่นพอได้ห้อยได้แขนมันไปจังซี่นะ
ครับผม
คันฮอดได้ปู่เด่นให้จังๆก็จังค่อยทุ่ม
ครับ
ปู่ก็บอกอยู่ดอกว่าให้โอฮอดรถป้ายแดงให้โอฮอดไปวิทย์หนี้วิทย์สินนะผู้ใดมีสีมีสินปู่ก็โปรดหมดประเทศเลย
ครับผม ครับผม
บอกให้ผู้ใดเห็นก็เลย
ครับผม
เอา
เอา
ให้เบิดเวลาไป
ได้แล้วได้ปู่
ก็กดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องนำมาเอาโอ้ยทั้งนี่ละ บ่ได้หลับได้นอนจังซี่ล่ะขี่รถมาก็ว่ามันใกล้ๆ
ครับผมบ่เป็นหยังดอก
นั่นล่ะก็เห็นใจผู้เอาทั้งสองน้ำก็น้ำมันก็แพงๆเนาะอยากให้ FC ได้เห็น อยากให้ FC ได้เบิ่งเพราะว่าคือหม่องของปู่นี่ล่ะหม่องศักดิ์สิทธิ์อีหลีล่ะเพิ่นจังค่อยกล้ามาว่าเด้อเว้ย
ครับผม ครับผม
หม่องสิให้สิแม่นล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะเฮาก็พิจารณาเบิ่ง เอาซ้ำนี้เด้อสายปู่ก็หลายๆเอาเจริญพรให้มีโชคมีหมานนำปู่สู่ผู้สู่คนเห็นแล้วก็เลยให้ได้จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สู่คนเด้อมื้อนี้ก็เลย4 โมงให้ได้แตกตึมทั้งบนทั้งล่างของปู่วัดป่าอุดรก็เลย
เอา ครับผมบัดนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ ครับผม ครับ ครับผม
เอาเจริญพร
สาธุ